ฟุตบอลในยุคปัจจุบันเป็นเรื่องของเงินล้วนๆทำให้คุณค่าของการแข่งขันเกิดปัญหาและมันเป็นเรื่องน่าเศร้า การเล่นฟุตบอลเป็นเรื่องง่ายมากแต่การเล่นฟุตบอลแบบเรียบง่ายนั้นยากกว่า คุณภาพที่ไร้ผลลัพธ์ก็ไร้ความหมายผลลัพธ์ที่ไร้คุณภาพก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ส่วนสำคัญที่สุดของฟุตบอลคือแฟนบอลกลับบ้านด้วยความสุขนี่คือช่วงเวลาพักผ่อนของพวกเขาและคุณควรมอบทุกสิ่งอย่างที่ทำให้พวกเขามีความสุขให้มากที่สุดบางช่วงบางตอนที่ยอดนักเตะคนนี้เคยฝากวาทะเอาไว้ในวงการลูกหนังเขามีชื่อจารึกในสนามฟุตบอลในบ้านเกิดอย่างโยฮัน ครัฟฟ์อารีนาเหมือนที่สโมสรนาโปลียกย่องต่อเดียโกมาราโดน่าหรือแม้แต่ศัตรูที่รักอย่างฟรานซ์ เบคเกนบาวเออร์ยังเคยยกย่องเขาเอาไว้ว่าเมื่อผู้เล่นอย่างแกเรตเบลหรือคริสเตียโนโรนัลโดมีราวๆมูลค่าหนึ่งร้อยล้านยูโรและสำหรับโยฮัน ครัฟฟ์คงมีมูลค่าถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรนับเป็นเวลา เก้า ปีแล้วที่เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สามสมัยและผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้กลับสู่สวงสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เก้า ปีแล้วกับการจากไปของนักเตะเทวดาที่ชื่อโยฮัน ครัฟฟ์มีโมเมนต์ไหนกันบ้างที่พอจะนึกถึงนักเตะเทวดาคนนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ